สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius 9 นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุขเลนพฤกษ์ครับ ในคลุกวงข่าว Modern Nine ที วี วงการรักษาความปลอดภัยหรือ Network Security นี่พัฒนาไปเยอะมากนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่ได้มีแต่การสแกนลายนิ้วมือแล้วนะครับ แต่เขากำลังจะสแกนสิ่งที่ลึกกว่านั้น เพื่อปลอดภัยกว่านั้น สแกนเส้นเลือดในมือเราครับ คุณผู้ชมครับ เทคโนโลยีการยืนยันตัวบุคคลในการผ่านเข้าระบบนี่มีหลายรูปแบบนะครับ แต่คุ้นเคยกันดีออฟฟิศหลายคนก็ใช้ครับ ติดสแกนนิ้วมือก่อนเข้าไป หรือจะล้ำหน่อยก็ปึ๊บสแกนม่านตาไปเลย หรือจะเป็นการสั่งการด้วยเสียงนะครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขติดนะขอผ่านเข้าระบบก็ว่ากันไป จริงๆแล้วนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่ามนุษย์ต้องการความปลอดภัยสูง แต่ใช้งานอย่างยืดหยุ่นก็เลยปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดฟูจิสึเปิดเผยแนวคิดในการพัฒนาการสแกน แผนที่เส้นเลือดดำในมือของเรา โอ้โห นี่จะไม่ได้กะสแกนลายมือหรือว่าสแกนลายก้นหอยในนิ้วอะไรอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าหลายคนที่มีปัญหาก็คือลายนิ้วมือจางนะครับ ก็จะสแกนตีดตีดตีดไม่ผ่านสักทีฟูจิสึบอกว่าจะใช้กล้องเอ็กซเรย์นะครับทำการที่จะเอ็กซเรย์แผนที่ของเส้นเลือดดำในมือเรา ซึ่งแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันเลย แล้วก็จะทำการถอดเป็นรหัสนะครับ ซึ่งมีความละเอียดถึง สองพันสี่สิบแปด บิต โอ้โห ในเชิง Security นี่ถือว่าสูงมาก ๆ นะครับ ซึ่งรหัสเหล่านี้นะครับจะทำการเข้าชุดรหัสหลากหลายรูปแบบด้วยกัน เช่น แผนผังเส้นเลือดดำเราไปเข้ารหัสกับรหัสชุด A ก็จะออกมาเป็นแผนที่ของรหัสชุดหนึ่ง ส่วนการเข้ารหัสกับชุด B ก็จะออกมาเป็นอีกชุดหนึ่ง ซึ่งตรงนี้จะทำให้แฮกเกอร์เนี่ยที่แฮกได้แล้ว หนึ่ง จุด จะไม่สามารถขยายผลไปแฮกในจุดต่อไปได้นะครับ ซึ่งการเข้ารหัสครั้งนี้เขาอ้างว่าไม่สามารถย้อนกลับไปที่แผนที่เส้นเลือดดำตั้งต้นของเราได้ด้วยนี่ฟูจิสึบอกว่าอัตราความผิดพลาดนะครับจะเกิดขึ้นเพียงหนึ่งในแสนเท่านั้น และมีแผนที่จะออกมาในปี สองพันสิบห้า นะครับ ส่วนจะแพร่หลายหรือไม่ต้องอยู่ที่ว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยสนใจซื้อสิทธิบัตรนี้ไปพัฒนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์หรือเปล่า Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย ที โอ ที บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน TextExtractor เป็นแอปที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้สมาร์ทโฟน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องทำธุรกิจหรือการจัดการเกี่ยวกับเอกสาร ซึ่งมีความพิเศษกว่าแอปสแกนเอกสารอื่นๆ คือ สามารถแกะแม่โอแกะข้อความจากภาพออกมาได้อย่างแม่นยำ สามารถนำไปใช้งานต่อได้ทันที โดยการส่งเข้าอีเมล หรือจะเซฟเป็นไฟล์ text พี ดี เอฟ หรือ JPEG ก็ทำได้ รองรับการแกะข้อความทั้งหมด หก ภาษาได้แก่ อังกฤษ รัสเซีย ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน และอิตาเลียน โหลดฟรีบน iOS ไอ ที News โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา บริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หรือ แคท จัดกิจกรรม แคท สร้างสวนสวยริมทะเลใสห่วงใยสุขภาพ โดยนายกิติพงษ์เมฆวิจิตรแสง รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ แคท ได้นำกลุ่มพนักงาน แคท อาสา ร่วมมือร่วมใจปลูกต้นไม้ในสวนหย่อม ที่ แคท ได้จัดสร้างขึ้นในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางละมุง จังหวัดชลบุรี พร้อมกับได้ส่งมอบสวนให้กับนายอุทิศบุญช่วย ผู้อำนวยการศูนย์เพื่อให้สวนหย่อมใหม่นี้ใช้ประโยชน์เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ และออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ นอกจากนี้ แคท ยังได้จัดกิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุในโอกาสวันแม่ โดยผู้บริหาร แคท และกลุ่ม แคท อาสา ได้ร่วมรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุบ้านบางละมุง ต่อด้วยกิจกรรมดนตรีและสันทนาการให้คุณตาคุณยายที่บ้านบางละมุงได้ร่วมสนุก ปิดท้ายด้วยการมอบรางวัลต้นแบบผู้สูงอายุสุขภาพดี รวมทั้งมอบสิ่งของจำเป็นให้กับผู้สูงอายุทุกคนที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แม้บ้านเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แต่ไม่โดดเดี่ยวแน่ครับ เพราะกิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุนับเป็นอีกหนึ่งความสุขที่แคทได้มอบให้กับสังคมไทย ความปลอดภัยของเครือข่ายนี้ถูกวางมาตรฐานไว้อย่างดีมากๆแล้วในปัจจุบันนะครับ แต่เหตุผลในการถูกแฮ็กส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมการใช้ครับ ฝากไว้คิดนะครับ สวัสดีครับ